สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับผึ้งหวานพระบ้านนะคะ EP วันที่ 29 พฤษภาคม 2568 นะคะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆพิจารณาอีกเช่นเคยนะคะ หากพี่ๆท่านใดรับชมแล้ว ชื่นชอบองค์ไหนสามารถแอดไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0979866621 นะคะ รูปไลน์นะคะจะเป็นรูปตัวหนูเองนะคะ ถือโทรศัพท์อยู่หน้ากระจกใส่เสื้อยีนนะคะ ถ้าหนูให้ดูเร็วไปก็ทักไลน์มาดูรูปภาพนิ่งได้เลยนะคะ พระในวันนี้หนูเปิดให้เช่าบูชาที่ราคา 300 บาทนะคะ ส่งฟรี EMS ไปรษณีย์ไทย ถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางจะบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกเพิ่มแค่ 50 บาท แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริงไม่ปิดเล่นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่องค์ที่ 1 เลยนะคะ องค์ที่ 1 นะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่ 1 นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่ 2 องค์ที่ 2 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังนะคะ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นองค์ที่ 2 ต่อไปองค์ที่สามนะจ๊ะ องค์ที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ค่ะด้านหลังนะจ๊ะ เขียนปีพ.ศ. 2506 นะคะ ค่ะองค์นี้นะคะ องค์ที่สาม ต่อไปองค์ที่สี่นะจ๊ะ องค์ที่สี่เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ค่ะเหรียญหลวงปู่ทิมนะจ๊ะด้านหลัง เขียนพ.ศ. 2518 นะจ๊ะ ค่ะองค์นี้เป็นองค์ที่สี่นะคะ ต่อไปองค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้านะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่ห้านะคะ ต่อไปองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้นะคะ องค์ที่6นะคะ ต่อไปนะคะ องค์ที่7องค์ที่7เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังนะคะ หลวงพ่อเงินปี 2515 นะคะ ค่ะ หลวงพ่อเงินองค์ที่7นะจ๊ะ ต่อไปองค์ที่8นะคะ องค์ที่8เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ พ.ศ. 2503 ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ องค์ที่8นะคะ ต่อไปองค์ที่9นะจ๊ะ องค์ที่9นะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงเหมือนกันนะคะ ค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นองค์ที่9นะคะ ต่อไปองค์ที่10นะจ๊ะ องค์ที่10เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่10นะคะ ต่อไปองค์ที่11นะคะ องค์ที่11เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะพระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่11นะคะ ต่อไปองค์ที่12นะคะ องค์ที่12เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนพ.ศ. 2518นะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมองค์ที่12ต่อไปองค์ที่13นะคะ องค์ที่13เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ค่ะพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นองค์ที่13ต่อไปองค์ที่14นะคะ องค์ที่14เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เขียนปีพ.ศ. 2523 ด้านหลังนะคะ ค่ะ หลวงพ่อสุดนะคะ เป็นองค์ที่14นะคะ ต่อไปองค์ที่15องค์ที่15เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ ค่ะพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ องค์ที่15ต่อไปองค์ที่16นะคะ องค์ที่16เป็นเหรียญพระอุปชาอีวัดสัตหีบนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนปีพ.ศ. 2473 นะคะ ค่าเหรียญหลวงพระอุปชาอีนะคะ องค์ที่16นะคะ ต่อไปเป็นองค์ที่17นะคะ เป็นกรอบของพระสมเด็จนะคะ พี่ๆเป็นกรอบหลังอะไร แผ่นกรอบอะค่ะ แผ่นหลังกรอบ <laughs> ค่ะ แผ่นหลังกรอบพระสมเด็จนะคะ ค่ะพี่ๆเผื่อใครสนใจนะคะ องค์นี้ เลขที่17นะคะ ต่อไปองค์ที่18นะคะ องค์ที่18เป็นเหรียญหลวงพ่ออุตตมะนะคะ ด้านหลังนะจ๊ะ เขียนว่ารุ่นพิเศษ1นะคะ ค่ะเหรียญหลวงพ่ออุตตมะองค์ที่18นะจ๊ะ ค่ะพี่ๆวันนี้ก็ครบทุกองค์แล้วนะคะ ถ้าหากสนใจองค์ไหนแอดไลน์หรือโทรมาได้เลย หรือว่าหนูดูให้ดูเร็วไปก็ทักมาดูรูปภาพนิ่งได้เลยนะจ๊ะ เปิดให้เช่าบูชาที่ราคา300เหมือนเดิมนะคะ ส่งฟรี EMS นะคะ ถ้ารับแบบเก็บเงินปลายทางจะบวก50นะคะ ไม่ว่าจะรับกี่องค์ก็บวกแค่50แต่ขอเป็นคนที่สะดวกรับจริง ไม่ปิดเล่นนะคะพี่ๆ ค่ะ สำหรับ ลงคลิปนะคะ ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสเวลาประมาณ 6:40 ประมาณนี้นะคะ เกือบๆ 1 ทุ่มนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ